สวัสดีครับวันนี้พาทีมงานเรา เพื่อนบ้านเรานะครับซึ่งมีแฟรนไชส์อยู่ที่ลาวแล้วก็ วันนี้มาเรียนงานที่กรุงเทพเดี๋ยวเรา พาเขาข้ามไปที่ตลาดบางน้ำผึ้งครับวันนี้เพิ่งมาถึงตอนตีสี่ ผมมารอกันตอนตีสามครึ่งตีสี่ครึ่งนะครับก็รถเสียไปรับที่รังสิต เดี๋ยวเราข้าม <coughs> เรือนะครับไป เอ่อเที่ยวตลาดน้ำบางน้ำผึ้งกันนี่ทีมงานเราอยู่ข้างหลัง นี่ครับเราพาเขามาที่ตลาดน้ำบางน้ำผึ้ง ถ่ายรูปที่ถ่ายรูปตอนจะขึ้นเรือ รู้จ่ายตรงนู้นจ่ายทางออกนู้น เดี๋ยวเราไปเที่ยวตลาดบางน้ำผึ้งครับนี่ก็เป็นบรรยากาศ พระอาทิตย์กำลังขึ้นครับเช้าๆ คุณปอนกำลังเก็บภาพทีมงานเรา